สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในแบบ Grow a Garden อีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้มีไข่ Mythical ขายนะครับ ก็ โอ้ ก็นั่นแหละครับ ก็ไปซื้อมา ซื้อมาวางเลย ผมหวังว่าจะได้จิ้งจอกนะครับ แล้วมันคือไข่ใบนี้หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ น่าจะใช่เลย หาไม่เจอ เพราะนี่ครับ เรามาดูสต็อกผึ้งกันนะครับ แล้วมีอะไรบ้าง มีดอกไม้นี้นะครับ Flower Seed Pack แล้วก็มีของตกแต่ง เอ๊ะ ตกแต่งไว้นะ อุ้ย เรามีเมล็ดพันธุ์ ไอ้กล่องสุ่มเมล็ดพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับ น้ำสุ่มกันเลยว่าได้อะไร โอ้โห ไม่ต้องถามถึง ผลที่ดีมากๆ มันไม่ดีนั่นแหละครับ ผมประชดเฉยๆ ก็นั่นแหละครับ EP นี้ก็น่าเบื่อเช่นเคยนะครับ แต่ก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ส่วนผมก็มีหลายอย่างที่ติดสถานะด้วยนะ ก็รอให้มันติดเยอะๆก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นหลังอัปเดตไม่กี่วันนะครับ คลิปนี้ผมอัดไว้นานมาก แล้วก็มันจะมีแบบไอ้ผึ้งที่ปล่อยน้ำผึ้งมาครับ มันจะปล่อยเร็วมาก แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ จะเป็นบางครั้ง มันเหมือนจะเป็นแบบผึ้งดิสโก้นะครับ มาปล่อยให้เรา ก็มีเยอะอยู่ครับ เร็วมากเลยด้วย ส่วนมากก็จะติด ถ้าผึ้งปกติ เอ้ย ถ้าแบบปกติ ก็น่าจะปกตินั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเร็วขึ้น ก็จะเป็นผึ้งดิสโก้ที่มันเร็วขึ้นมากๆ เร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลย มันจะเป็นรูปเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่ามันมีรูปค้อนหรืออะไรสักอย่างมาด้วย ก็นั้นก็คือจะมีผึ้งดิสโก้นะครับ ผมเห็นน่าจะผึ้งดิสโก้นะ ถ้า เอ้ย พูดอะไรเนี่ย ถ้าจะไม่ผิด ผมติดขัดๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำครับ ก็เอาอันนี้ไป เราทำน้ำผึ้งเพิ่มก่อน ถ้ามีเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้อง หรือว่าฝนตกก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้อัดเสียงตอนฝนตกแล้วก็ห้องไม่ได้เก็บเสียงหรืออะไร เสียงก็สามารถผ่านเข้ามาได้นะครับ รีสต็อกแล้วครับ มีไข่ครับเนี่ย เกลือ แทบไม่มีอะไรเลย เรามาดูร้านเกียร์ช็อปบ้างครับ บัวรดน้ำก็ต้องซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่า จะมีพวกอัปเดตหรืออะไรที่ผลดีๆมาขาย ก็แบบต้องลดเยอะเลยครับ ต้องใช้เยอะมาก โอ้ อันนี้มี quest อันนี้นะครับ แลกกับ seed pack normal seed pack ปกติอันหนึ่ง ส่วนผมก็ไม่ได้ปลูกอะไรมากนะครับ ก็ดั้งเดิมปกติเลย อาจจะรกนิดนึง โอ้ มีคนมาขอผลครับ มีคนมาขอผล ผมก็คิดถึงช่วงแมป Blox Fruits ในตอนนั้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว สังคมมันไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ แทบทุกเกมเลยล่ะ ก็มีอะไรก็ให้เขาไปเถอะครับ แต่ก็ไม่ได้จะให้อะไรเยอะมาก เพราะว่าผลอื่นเราจะรอไปติดสถานะแล้วเราค่อยเอาไปขายเองครับ เราให้อันที่พอมีมูลค่านิดๆให้ไปทำไปทำมาน้ำผึ้งก็100กว่าอันแล้วนะครับ ก็ดีมากๆ เราโอ้แป๊บนึงนะครับ รอนานอยู่เหมือนกันนะครับ แต่30วิก็เร็วขึ้นมาก ได้แล้วครับ เราก็ใส่เพิ่มไปเรื่อยๆเลย เพื่อที่เราจะได้เก็บน้ำผึ้งไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เช่นคราฟของอะไรอย่างนี้ก็ต้องใช้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนี่ใช้เยอะมากเลยครับ แต่ก็บางอันก็คุ้มค่ากับการที่แลกมา แล้วก็บางอันก็ไม่คุ้มค่าเลย เรามาไล่ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ไล่ดูไม่หมดนะครับ ผมงงแต่ละอันว่ามันใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันจะใช้กับผลไม้น่าจะไม่ได้ทุกอันนะ ก็คอยดูแล้วกันนะครับ ผมจะทำใน EP ต่อๆไปนะ นะต้นอะไร ช่างมันนะครับ ไปฟาร์มน้ำผึ้งกันต่อ แต่ว่าโอ้ย บางเมล็ดก็น่าปลูกเหมือนกันนะครับ มันดูมีราคาดี แต่ราคาก็ไม่น่าจะสูงมาก นะครับโอ้ Flower Seed Pack ซื้อเราไม่ได้ติดไว้นะครับ ทำเควส เผื่อต้องใช้ แล้วก็เอามาครับ เอ้า โอ้โห กดโดนอีกแล้ว อะไรเนี่ย อุตส่าห์จะคราฟดีๆสักหน่อย เสียดายมากเลยครับ แต่ก็ทำใจเอา หาซื้อใหม่ครับ อ้าวอันนี้ส่วนเพื่อนเรานะครับ ที่มาขอผลไม้ตอนแรกแล้วกดไลค์ให้ไปครับ โอ้นี่ก็รอน้ำผึ้งอีก3วินะครับ ได้แล้วครับ โอ้เหมือนจะรีสต็อก ผลไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็คือว่า ก็ ในพีต่อไปผมก็ น่าจะเป็นคลิปล่าสุดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแบบ เก่าๆ ไม่เก่าหรอกครับ ก็คืออัดไว้ล่วงหน้าแล้วค่อยมา พากมาตัดแล้วค่อยลงทีเดียวนะครับ ก็ ทนในช่วงน่าเบื่อไปนะครับ หลังๆก็จะช่องเราก็จะวิวัฒนาการมากขึ้น ดีมากขึ้นนะครับ ผมจะทำให้สำเร็จ แต่ก็ตอนนี้ก็รอน้ำผึ้งไปเหมือนเดิมครับ นานอยู่เหมือนกันนะ เอาละครับผมจบคลิปเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว ก็ถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้นะครับ กดที่สามารถ กดที่เรา กดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ก็ ถ้ามีอะไรติดขัดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมอ่านทุกเม้นต์อยู่แล้วนะครับ แต่บางเม้นต์ก็อาจจะไม่ตอบกลับนะ เพราะว่า นั่นแหละครับ ก็อาจจะไม่ตอบกลับ เพราะบางอันผมก็ตอบกลับไม่ได้ บางวันผมก็ไม่มีเวลาว่างนะครับ แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์ผมก็จะพยายามตอบด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ